Chari Kali Kali Chari Kali Kali Deo Sari Krishna. Hare Krishna Hare Radha. Hare Krishna Hare Radha. ราชเทวบุชาโตพระกฤษณะพระเมลาธา พระธาตุแห่งความรักความสมหวัง จลีกลีกลีจลีฮาริกฤษณะ จลีกลีฮาริกิฮาริกฤษณะ
ไม่ยังไม่ใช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 ่เดี๋ยวเก็บภาพไปก่อนคุณเก็บภาพตรงนี้ไว้ก่อนได้
Shakaliki Namaskara Deva Hare Krishna. Chali Kali Hare Krishna Chali Kali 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 Krishna Ramuchita Hare Krishna Niradha Hare Krishna Hare Radha. Hare Krishna Hare Krishna Hare Krishna Hare Radhe Hare Radha Hare Radha Hare Radha Hare Radhe Radhe Hare Krishna Hare Krishna Hare Radha Hare Radhe Hare Krishna Hare Krishna Hare Krishna Hare Hare Radhe Hare Krishna Hare Krishna Hare Radhe Hare Radhe Radhe Hare Krishna Hare Krishna Hare Krishna Hare Radhe Radhe Hare Rama Hare Rama Hare Rama Hare Radhe Radhe Hare Krishna Hare Krishna Hare Krishna Hare Radhe Radhe Hare Rama Hare Rama Hare Rama Hare Radhe Radhe Hare Krishna Hare Radha ขอความรักความมั่นคงความผาสุกสันติสุขจงบังเกิดต่อคู่รักทุกๆท่าน ขอพระพรบารมีต่อพระเกศนะพระแม่ราธาบัดนี้จะขอถวายบารมี บูชาแห่งสติ พระศรีมารตาแห่งสวงสวรรค์ ตรีสติ โอ เช โอมสติโอมสติโอมสติโอมโอมสติโอมสติโอมสติโอม โอมสติโอมสติโอมชาติโอมเชมาตริกิเช โอมสติโอม สักการะบูชาบารมีต่อพระศรีมารดา โอมสติโอมชติโอมสติโอม โอมสติโอมสติโอมสติโอม โอมสติโอมชติโอมชติโอม โอมชติโอมชติโอมชติโอมมาตาติชตริ ดุริกาบูชาพระวตีบูชาลัสมีบูชาการีบูชา สติโอมสติโอมชติโอม โอมชติโอมชติโอมชติโอม โอมชติโอมชติโอมชติโอ โอมชักติโอมชักติโอมชักติโอม โอมสักติโอมสักติโอมสักติโอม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  หลับเสด็จต่อพระศรีปรวตี พระศรีตุรกา พระศรีมาตามาลีอมัน พระศรีรัศมีเทวี ประธานแห่งทรัพย์สินเงินทอง พระศรีมาริอมัน พระศรีปราบยังกีฬา บูชาต่อพระมารดาแห่งจักรวาล หลับเสด็จบารมีบูชาต่อพระศรีมันตา บูชาต่อพระเทวี เรื่องนี้ขอพระพรอีกหนึ่งภาคกลาง ดังศาสตร์ไทย ที่เป็นเทพเจ้า ตัวแทนแห่งความรักความมั่นคง จะก่อพระพรบารมี สักการะบูชา
ในบริเวณนี้นะครับที่หลวงปู่กำลังทำพิธีผูกข้อไม้ข้อมือให้อยู่นี้ก็เนื่องในโอกาสวันวาเลนไทน์สำหรับคู่รักนะครับท่านที่จะเข้า